สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับประวัติของรองหัวหน้าผู้บ้าคลั่งแห่งชินเซนกุมิ ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นปีศาจแห่งชินเซนกุมิเลยก็ว่าได้ Hijikata toshizo ชื่อ class Berserker of Bakumatsu เป็น servant class Berserker ที่ริสึกะฟูจิมารุเรียกตัวใน Fate Grand Order ฮิจิคาตะยังเป็น servant ที่ถูกเรียกโดย Noble Phantasm ของโอคิตะโซจิธงแห่งความจริงใจใน Fate โคฮะเอสตัวตน Hijikata toshizo รองผู้บัญชาการของชินเซนกุมิ ซึ่งเป็นองค์กรด้านความปลอดภัยที่ประจำการอยู่รอบเมืองเกียวโตในสมัยบาคุมัตสึเขารักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดภายในกลุ่ม เขาเป็นปีศาจที่น่าเกรงขาม และเป็นรองกัปตัน แม้กระทั่งในหมู่นักดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขา ก็ถือว่าเขาเป็นผู้ที่มีฝีมือดุจปีศาจซามูไรที่ทิ้งฮาโอริสีน้ำเงินซีดสวมเสื้อผ้าแบบตะวันตกหยิบปืนขึ้นมาและยังคงต่อสู้กับยุคที่เปลี่ยนไปค้นหาความจริงของตัวเขาเอง ชีวิตของฮิจิคาตะได้สิ้นสุดลงเมื่อเขาถูกยิงเสียชีวิตที่ฮาโกดาเตะบุคลิกภาพแม้ว่าจะเป็น Berserker แต่เขาก็มีความสามารถในการสนทนาได้อย่างปกติ ตรงกันข้ามกับรูปแบบการต่อสู้ที่เหมือนกับปีศาจในสนามรบเขาเป็นนักปฏิบัติที่มีความยืดหยุ่นในการประยุกต์ใช้วิธีการที่จำเป็นที่นำไปสู่ชัยชนะ เขาไม่สนับสนุนผู้ที่โหดเหี้ยมเช่นโนบุนางะเมื่อ master ที่เรียกตัวเขาออกมายอมแพ้ในการต่อสู้ เขาจะยอมให้ servant ตนอื่นฆ่าเขาในทันที ในการต่อสู้ของเขานั้นดุเดือดราวกับปีศาจแต่ยังคงรักษามุมมองที่มีเหตุผลของเขาในฐานะนักวางกลยุทธ์ เขาคือ Berserker ประเภทที่หาได้ยากรองกัปตันปีศาจผู้จงรักภักดี บทพูดของฮิจิกาตะหลายบทในเฉพาะช่วง Noble Phantasm บ่งบอกว่าชินเซนกุมิจะไม่พินาศหรือไม่สามารถพินาศได้ตราบเท่าที่เขายังคงต่อสู้ และในตอนแรกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับสภาพของเขาในฐานะวิญญาณวีรชน เพราะการทำเช่นนั้นหมายถึงการยอมรับว่าเขาพ่ายแพ้ แม้ว่าตัวตนของเขาจะบ่งบอกถึงความพ่ายแพ้ของชินเซนกุมิ แต่เขาอ้างว่าเขามีความคิดที่ก้าวหน้าและไม่จมปลักอยู่กับอดีตหรืออนาคต แม้ว่าฮิจิคาตะจะไม่ชอบเด็กผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นเด็กเช่นโนบุนางะหรือชาชา สังเกตเห็นได้ว่าเขาชอบผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีหน้าอกใหญ่ๆ เช่นคามิล่าหรือแพชชั่นลิปและค่อนข้างกล้าเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับพวกเธอ ในกุดะกุดะ Legend of the Imperial Capital Grill แสดงให้เห็นว่าฮิจิคาตะมีความคิดที่เหลือเชื่อ เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบจากจอกศักดิ์สิทธิ์ฮิจิคาตะชอบทานผักดองแช่เย็นเป็นอย่างมาก และจะอารมณ์เสียหากเขาขาดผักดอง บทบาท Fate Grand Order กุดะกุดะเมจิ Fate โคฮะเอจฮิจิคาตะปรากฏตัวพร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆของชินเซนกุมิ เมื่อโอคิตะใช้ธงแห่งความจริงใจ เรียกพวกเขาออกมาเพื่อต่อสู้กับโอดะโนบุนากะอาร์เชอร์พวกเขาสามารถเอาชนะอาร์เชอร์ได้ก่อนที่จะถูก caster ขัดจังหวะความสามารถ berserker ประเภทหายากซึ่งแสดงทั้งความดุร้ายของ Evil Spirit และแง่มุมที่มีเหตุผลในฐานะนักวางกลยุทธ์ในการต่อสู้และต่อไปคือกฎของชินเซนกุมิข้อที่ 1 ห้ามเบี่ยงเบนจากบูชิโดข้อ 2 ห้ามออกจากชินเซนกุมิข้อที่ 3 ห้ามหาเงินส่วนตัวข้อที่ 4 ห้ามมีส่วนร่วมในคดีความข้อที่ 5 ห้ามมีส่วนร่วมในการต่อสู้ส่วนตัวสมบัติวีรชนที่ครอบครองตราบใดที่ฉันมีเพียงฉันธงแห่งความจริงใจจะไม่มีวันตาย
抜刀突撃。ここが新選組だ。
ชินเซนกุมิ Immortal Sincerity ความจริงใจอมตะประเภทต่อต้านบุคคลระดับ C บวก Noble Phantasm ที่ผสมผสานความหยิ่งทะนงและความบ้าคลั่งเข้าด้วยกันเมื่อถูกเรียกทำให้ความสามารถทางกายภาพลดลงชั่วคราวซึ่งเกิดจากความเสียหายต่อร่างกายทำให้สามารถต่อสู้ต่อไปและใช้ทุกอย่างเพื่อสังหารศัตรูได้อย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามมันเป็นดาบสองคมที่ระเบิดความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นทันทีเมื่อเอฟเฟกต์หมดลงดาบแห่งการสังหารของ Hijikata toshizo ปีศาจสงครามที่ทำให้ทหารทุกคนของชินเซนกุมิผู้เป็นปรมาจารย์ดาบกล่าวว่าข้าไม่แพ้แต่ข้าไม่คิดว่าจะเอาชนะฮิจิคาตะได้เช่นกันสถานการณ์เหล่านั้นเป็นการเลียนแบบชีวิตของเขาในการต่อสู้ต่อเนื่องอย่างแท้จริงในขณะที่ถูกปลุกสภาพแวดล้อมของเขาจะกลายเป็นสนามรบที่มีทั้งกระสุนปืนและปืนสัญญาณคำรามแม้ว่าสิ่งนี้อาจดูคล้ายกับ Anti Army Noble Phantasm ที่เรียกคนจำนวนมากแต่ธรรมชาติที่แท้จริงของมันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการสำแดงความบ้าคลั่งของเขาที่ว่าชินเซนกุมิอยู่ที่นี่แม้กระทั่งตอนนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ